ชาวราศีกุมภ์ฮะกับดวงความรักความใคร่และครอบครัวนะฮะในช่วง เดือนกรกฎานะฮะแม่จะถึงแล้วนะครับ มาครับเรื่องแรกเลยนะฮะ เรียกว่า เป็นเดือนที่ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะแฟนให้โชคให้ลาภแฟนช่วยเหลือหรือแฟนมอบสิ่งดีๆอะไรให้กับเรานะครับเรียกว่ามีเรื่องดีๆแหละนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับแต่ครึ่งเดือนหลังนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะมี ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆหรือมีการเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆหรือบางทีนะฮะ มีปัญหาที่ต้องแก้ร่วมกันนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดาวคู่ครองคนรักของเราคือดาวอาทิตย์ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะดาวที่จะโคจรย้ายมาอยู่ในตำแหน่งอริหรืออุปสรรคนะครับมันก็จะมี เรื่องต่างคนต่างยุ่งๆเครียดๆกันนะฮะ มันก็จะตึงๆกันหน่อยหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน มันจะเป็นปัญหาร้อยแปดพันเก้าอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าให้รู้หน่อยนะว่า ในช่วงจากนี้นะครับ ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะฮะจริงๆยังพอพึ่งพาอาศัยได้ แต่ห้ามหรือเลี่ยงในการคาดหวังนะฮะ เราคาดหวังเหลือเกินให้แฟน ทำอะไรให้เรานะครับ แต่แฟนไม่ทำให้ หวังเหลือเกินแฟนจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้เราแต่แฟนไม่ว่างหรือก็อาจจะตังค์ไม่มีหรือช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยครับมันก็ทำให้เราผิดหวังใช่ไหมฮะฉะนั้นนะครับเดือนนี้ถ้าเรารู้ดวงอ้อมัน มีสไตล์นะฮะโดยเฉพาะอันนี้ที่พูดคือครึ่งเดือนหลังนะฮะแต่ครึ่งเดือนแรกเนี่ย จัดเต็มได้ครับ นั่นแปลว่า ถ้าคุณต้องการจะให้แฟนทำอะไรให้นะฮะ คุณคุยหรือขอให้ช่วยหรือว่าขอคำปรึกษาอะไรก็ตามครึ่งเดือนแรกนะครับก็คือ1 ถึง 16นี่แหละ เนี่ยดี ดวงแฟนยังเสริมดวงเราอยู่ แต่พอช่วง เลย16ไปจนถึงสิ้นเดือนนะฮะ ดวงแฟนก็เรียกว่ามันจะมีปัญหากับเรานะครับฉะนั้นเราก็ต้องชิงจังหวะนะครับในช่วงดาวดีๆแบบนี้ จะคุยเรื่องสำคัญกับแฟนก็ได้ หรือแม้แต่บางที คนที่จีบก็ได้นะฮะบางทียังไม่ถึงกับการเป็นแฟนแต่คนที่จีบเนี่ย ช่วงครึ่งเดือนแรก ก็เจอกันหน่อยหรือคุยหรือจีบพยายามใกล้ชิดกันนะฮะแต่พอครึ่งเดือนหลังนะฮะ ก็ดึงหน่อยนะฮะเจอกันน้อยลงได้นะครับเพราะว่าดาวคนที่เราชอบนะครับมันจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นเราก็เร่งสปีดนิดนึงนะครับทำคะแนนนิดนึงในช่วงครึ่งเดือนแรกเห็นไหมเรารู้จังหวะเราก็จะรู้ว่าควรจะคุยควรจะจีบ ควรจะขอให้ช่วยในช่วงไหนนะฮะ โอเคนะครับ แล้วประการต่อมาครับ คนที่โสดนะครับอันนี้ผมเตือนนิดนึงครับว่า ดวงช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเข้ามานะครับต้อง safe นะฮะ อย่าทดสอบอย่าทดลองอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟอันตรายมากนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะฮะ ดวงเกี่ยวข้องเรื่องของความรักนะครับ ช่วงนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะคือ คนที่เราชอบหรือคนที่ชอบเรานะฮะ ดวงก็เสริมเรา ดังนั้นพอจะพึ่งพาอาศัยโดยรวมเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับ สมมติว่าเรามีปัญหาเรื่องหนักใจนะฮะจริงๆเป็นสถานะของแฟน หรือเป็นคนรักและคนผูกพันก็ได้นะครับ มีอะไรปรึกษาเขาได้นะฮะเล่าระบาย บางทีมีเรื่องอึดอัดใจที่แบบไม่เคยบอกใครหรือบอกใครไม่ได้ คุณก็มาบอกในช่วงนี้ได้นะฮะบอกเขาก็ได้นะครับเขาจะมีวิธี ที่คุยแล้วทำให้เราสบายใจขึ้นหรืออย่างน้อยเป็นที่รับฟัง แล้วเขาก็ไม่ได้ไปแพร่งพราย มันก็จบตรงนั้นนะครับฉะนั้นก็พอจะพึ่งพาอาศัยได้นะฮะก็เลยมองว่า ช่วงขวบเดือนนี้นะ ชอบใคร รู้สึกดีกับใครหรืออยากให้แฟนทำอะไรให้ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับจัดไปเลยนะฮะช่วงครึ่งเดือนหลังเจอกันนะน้อยลงหน่อยได้ใช้โซเชียลในการคุยได้ แล้วอย่าเพิ่งคาดหวังว่าแฟนเราจะทำนู่นทำนี่แล้วก็ว่าทำอะไรให้ได้ อยู่ๆอาจจะเป็นวันเกิดเราทำไมแฟนจำไม่ได้ คือมันเรื่องปกติเลยนะครับอย่าไปซีเรียสเครียดเรื่องนี้นะครับ โอเคนะฮะ ส่วนเรื่องครอบครัวนะครับนี่จะเรียกว่าใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับดีมากนะฮะเขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษครับจริงๆเหมาะกับการอยู่บ้านนะฮะในช่วงเดือนกรกฎาคมถ้า ไม่ได้ไปไหนฮะไม่ต้องแบบ ต้องหาทางออกหาทางไปทุกวันไม่ต้องครับถ้าใครที่แบบทำงานอยู่บ้านนะครับหรือวันหยุดอะไรเงี้ยฮะ ไม่สะดวกก็ไม่ไปนะครับไม่ต้องแบบมันต้องไปนะดังนั้นช่วงนี้ดวงครอบครัวหรือบ้านหรือสมาชิกในบ้าน พอจะทำให้เรามีความสุขได้ฉะนั้นมีอะไรก็คุยเขาได้นะครับ จริงๆแม้แต่ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ เขาจะทำให้เรามีความสุข ลูกจะโดดเด่น ลูกก็อาจจะลูกเรานะครับ เรียนดีก็ได้หรือว่าก็อาจจะ ทำอะไรให้เรามีความสุขนะฮะนี่แหละพออยู่ใกล้ชิดเราก็มีความสุขพิเศษแต่ถ้าคนไม่มีลูกนะครับไม่มีบุตรก็จะเป็นคนเลี้ยงสัตว์ฮะ เขาจะทำให้เรามีรอยยิ้ม เขาจะป่วนอารมณ์ทำให้เราคึกคัก เขาจะเป็นเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราได้เสมอนะครับเรียกว่าใครที่เป็นสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ เราจะหลงไหลได้ปลื้มนะฮะหรือจะรู้สึกดีฮะกับสัตว์เลี้ยงเราเป็นพิเศษนะฮะก็โอเคนะครับ ส่วนเรื่องลูกเนี่ยฮะผมก็บอกนิดนึงว่า ช่วงเดือนนี้ระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายฮะระวังเรื่องเป็นหวัดระวังภูมิแพ้แพ้อากาศนะครับก็ต้องคอยเตือนนิดนึงว่า ดูแลเรื่องร่างกายระบบทางเดินหายใจแล้วก็เรื่องของการเป็นไข้นะครับเล็กน้อยนะครับโอเคนะฮะเรื่องครอบครัวประการครับหมายถึงเรื่องของการเงินสภาพคล่องของครอบครัวนะครับ ว่าไปนะ สภาพคล่องมันเป็นเงินหมุนนะฮะเพราะว่าชุนดาวราหูยังโคจรเป็นราหูค้นทรัพย์อยู่นะครับในตัวดวงของเรานะครับแต่ข้อดีคือหมุนทัน แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนแบบที่สุดนะฮะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกใช้เงินเยอะเดี๋ยวจะมีวิธีทำให้เงินมัน สบายก็ได้สบายใจเรื่องเงินนะครับแปลว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินก็แก้ได้เคลียร์ได้แต่ว่าเน้นคืออะไรที่ยังไม่จำเป็นซื้อคุณเบรกเบาๆไว้ก่อนนะ อะไรที่จำเป็นก็ว่ากันไปนะครับช่วงนี้มีโอกาสได้ซื้อของดีราคาถูกนะครับหรือซื้อของที่ราคาปานกลางแต่คุณภาพน่าพอใจมากๆนะครับ แปลว่าอย่างไรเสียเดือนนี้ สิ่งที่จำเป็น หรือสิ่งที่อยากได้ ถ้าเราพยายามเพียรค้นหาคือไม่ใช่แบบเจอร้านแรกเอาเลยนะครับคือพยายามเพียรค้นหานิดนึง จะเจอร้านถูกใจ และซื้อไปแล้วคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขยายซื้อต่อไปอีกด้วยนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคแหละ คุณอาจจะได้ของขวัญของอะไรพิเศษพิเศษหรือซื้อเองกันนะครับในช่วงขวบเดือนนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะแต่ก็ระวังเรื่องของร่างกายแล้วก็เรื่องอะไรที่ผมบอกไว้ว่าเตือนไว้ต้องระวังก็ลองไปพิจารณาแล้วก็คอยแก้ดูนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ